บนกันเลยนะ อย่าเพิ่งติทินนินทาว่าลูกน้อยมากวนใจ เอ้ยนินทา ว่าลูกน้อยมากวนใจ เอ้ยเดือน11ราธนออกพรรษาลูกก็ได้ชักชวนกันมา เป็นการบุญทุกปี เดือนลูกก็ได้มาเยี่ยมเยือนโอ้ยแม่คุณลูกเป็นใบบุญลูกเอ้ยแม่คุณ ลูกเป็นใบบุญลูกเอ้ยลูกก็ ทำบานรวมกันจะได้ไป บ้าน
ร่อยพรรษานะ จะมีก่อนออกพรรษา2 อาทิตย์ ถ้าหลังออกพรรษาแล้วคือมิจฉาชีพ ร่อยพรรษาจะมีอยู่แค่ช่วงนี้ช่วงเดียวค่ะ2 อาทิตย์ก่อนออกพรรษา